โอ้โหโดนเลยท่านผู้ชมสองไม้ตายเลยสองไม้โดนเลย โดน ซ้ำไป โดนเลยท่านผู้ชมสองไม้อีกแล้ว โอ้ยโอ้โหโดด โดนแล้วสับอ้าวนี่ สับดึงเรือไปแล้ว ดึงเรือเราไปแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาชะโดนะตั้งใจตกปลาชะโดที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก มาตามล่าหาโทฟี่กันจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับท่านผู้ชม อากาศสดชื่นนะฝนตกเมื่อคืน ไป ลุย ครับผมเจอคอกชะโดนะ อยู่กลางอ่างเลยเดี๋ยวเราลองตีสปินเนอร์เบทใบเดียวกัน จะกัดหรือเปล่าเดี๋ยวมาตามชมกันเลยท่านผู้ชม โอ้โหกัดเลยกัดเลยไม้แรกกัดเลยท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย ไม้แรกกัดเลย โอ้โหโดนเลยท่านผู้ชม โอ้โหโดนเลยท่านผู้ชมสองไม้ตายเลยสองไม้โดนเลย อือหือ ดูดู โอ้โหโดด โดดอีกแล้ว โอ้โห โดดเก่ง โอ้โห สวิงยังไม่ได้เตรียมเลย โอ้โห สองไม้อะ สุดยอดความดุ สวิงยังไม่ได้เตรียมเลย สะบัดสะบัด โอ้โหดึงเรือดึงเรือหมุน มาขึ้นมานี่ ดุจริงๆ ดุจริงๆ โอ้โห แรงดี แรงดีจัดต้อง gripper ก่อนละตัวเนี้ย ต้อง gripper ก่อนแล้วตัวเนี้ย ยอมหรือยัง โอ้โหยังไม่ยอมง่ายๆนะ โดด โอ้โห สุดยอด นอกจากดุแล้วยังโดดอีก มา ต้อง gripper ก่อนละสวิงยังไม่ได้เตรียมเลย ไอเรามันก็กัดเร็วซะด้วยสิ มาแล้ว gripper จะล่วงน้ำ อึ๊บ ไซส์ใหญ่ด้วยท่านผู้ชม โอ้โห สองไม้อะ สวิงยังไม่ได้เตรียมเลยอะ จอดเรือตีกัดเลย มาแล้วคันคันที่ใช้นี่โทมาน่า Black Pearl weight ยี่สิบสี่สิบ สับตักตัก ทะลุ งัดให้มันหงายเส้นดีเส้นไวเหนียวมาก แล้วก็สาย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่นะ สายฟลูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max โอ้โห จอดเรือตีสองไม้กินเลยท่านผู้ชม ดุจริงๆ ตัวเนี้ย นี่เลยเหยื่อที่ใช้ single bait เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวของค่ายเต็มคำ สุดยอดองศาการกัดเนี่ยแม่นยำปิดเกมได้เร็วนะ เพราะว่าเราต้องปิดเกมก่อนที่ลมจะมา อุปสรรคเราคือลมนะครับนี่เลย เบ็ดคมแข็งทะลุทะลวง single bait ใบสีทอง เย้ สุดยอดประมาณ สี่ห้า โลตัวนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวชมแต้มต่อไปกัน ครับผมมาเจอคอกชะโดตรงนี้คอกนะท่านผู้ชม ยังเล็กๆอยู่เลยไม่รู้จะหายหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะพอมองเห็นอยู่ รอยแดงอยู่ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลองตี spinnerbait กัน ไม้แรกๆเนี่ยน่าจะเป็นแม่นะจิบอยู่นี่ใช่จริงๆครับ กัดเลยท่านผู้ชม กัดเลย ไม้แรกกัดเลยครับ ซ้ำไป โดนเลยท่านผู้ชมสองไม้ โดนเลยท่านผู้ชมสองไม้อีกแล้ว โอ้ยโอ้โหโดดโอ้ยโอ้โหโดดโอ้โห สองไม้โดนเลยท่านผู้ชม สุดยอด ซ้ำไปอีกไม้หนึ่งโดนเลย อือหือ ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย โอ้โหดึงเรือหมุนอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย กดหนักๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดา อือหือ สุดยอด ดุจัด โห ความแรงนี่บอกเลยสุดๆอ่ะ โหต้องมีหก อย่างต่ำต้องมีไซส์หกโลอ่ะ หกกว่า หรือว่าเจ็ดเอาขึ้นมาดูสิ ยอมหรือยังไอ้หนู โหไม่ยอมง่ายๆนะปลา ไซส์อย่างเงี้ย ไซส์ตึงครับ โอ้โหต้องมีหกโลกว่าตัวเนี้ย เย้ โอ้โห ไม้สองไม้โดนไม้สองไม้โดนเลยนะสุดๆอ่ะ โห นี่เลยคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพอร์เซนดีเซนไว เหนียวมากเซนปึงปังสับปักปักทะลุ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ เป็นล็อตใหม่นะอันนี้เป็นล็อตเก่าชุดรุ่นแรกเลยผมใช้มา เยอะปลามาหลักร้อย สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ ตีลื่นตีไว เหนียวมาก สายฟลูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดูไซส์กันท่านผู้ชม หก หกถึงเจ็ดอะตัวเนี้ย ต้องมีหกถึงเจ็ดอะไซส์อะ โอ้โห นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดียวใบสีทองนะ ตัวนี้สีม่วงเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงสับเข้าไปปักปักปัก ดูนะ โอ้โห สุดๆ single bait เต็มคำ ดูไซส์เต็มๆกันครับประมาณหกโลกว่า เย้ ไซส์ใหญ่มากโอเคเดี๋ยวตาม ชมแต้มต่อไป เดี๋ยวลองตีอีกนะครับ ฝากผลงานไปด้วย single bait เต็มคำเต็มปาก ถ่ายรูปกัน ครับผมมาเจอคอกชะโดยคอกหนึ่งท่านผู้ชมอยู่แถวๆเนี้ย แดงๆเล็กๆเลยนะครับเดี๋ยวลองตี spinnerbait ใบเดียวกันจะปิดเกมได้เร็วหรือเปล่า อืม ยังไม่มีอาการไม้แรกๆ กัดไม่โดนอีกท่านผู้ชม กัดกระชากขนาดนี้ไม่โดน อ๋อ โดนแล้วสับอ่านี่ สับ อ่านี่ กัดกว่าจะโดน กด สะบัดสะบัด อ่านี่เลย นี่ป่าตอไม่ให้ลงหรอก หนักหนัก โอ้โหไซส์ใหญ่ หนักหนักโอ้โหดึงเรือไปเลย ดึงเรือไปแล้ว มันดึงเรือเราไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหไซส์ตึงๆเลยครับตัวเนี้ย ไซส์ใหญ่ๆเลย ยังไม่ยอมง่ายๆยังไม่ยอมง่ายๆ มานี้รู้จักไหม single bait อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห อึ๊บ โอ้โหมาสี่ห้าโล ตัวนี้ กัดตึกกัดตักไม่ค่อยจะโดน เปลี่ยนสีจำแจมหน่อยโดนเลยท่านผู้ชม นี่เลย เส้นดีเส้นไวเหนียวมาก คันโทมาน่า Black Pearl weight ยี่สิบสี่สิบ โอ้โห รุ่นเอ่อล็อตใหม่มีวางจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ สุดยอด แล้วก็สาย พี อี G Max ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม เออ พี อี สี่ เข้าไปครับ ตีลื่นดีมากเหนียวมากนะ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max เดี๋ยวมาดูกัน ผู้ชม โอ้โห ตึงๆเลย วันนี้มีแต่ตึงๆ นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทององศามันได้ กัดปัก อยู่ เบ็ดเนี่ยคมแข็งทะลุทะลวงเห็นไหมครับ สับเนี่ยทะลุ ไม่หลุดง่ายๆ single bait ของค่ายเต็มคำ โอ้โหมาแล้วท่านผู้ชมอีกหนึ่งแต้ม เย้ ไปเดี๋ยวชมกันต่อท่านผู้ชม ชมแต้มต่อไปกัน ครับวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครึ่งวันจริงๆท่านผู้ชมทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงได้นะดูลมนะครับ โอ้โหทำอะไรไม่ได้ก็พอได้สนุกนะกับ ผลงานเหยื่อตกปลาจากค่ายเต็มคำ single bait นะครับ spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทองของเรา โอเคก็ขอบคุณเหยื่อจากค่ายเต็มคำแล้วก็อุปกรณ์จาก G-Max และโทมาน่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไป ก็ขอลาเพียงเท่านี้บ๊ายบาย